สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอ้าวอ้าน้องอีแม่พบพาอกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวกะสิพ้าพี่ผ้าน้องมาเข้าสวนอีกคือเกานะ่าเนาะสิพ้าพี่น้องมาเก็บหัวชเท้าเนาะ,ะหัวชเท้าที่สาวบัวเคยทายให้พี่น้องเบ่งเนาะพี่น้องตอนนี้เก็บเกี่ยวได้แล้วพี่น้องเนาะหัวก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยเนาะอันนี้คือสาวบัวกับสิเก็บไปตามออเดอร์เนาะ กสิทยอยเก็บบริเก็บเบิร์ทีเดียวเนาะก็คือมีออเดอร์เขามาซัมได้ซะบวกอะกสิเก็บเท่าที่มีออเดอร์เนาะก็พอดีแหละกับอ่าเขาสิทยอยเก็บไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องก็ถือว่าใหญ่เร็วเนาะพี่น้องใหญ่เร็วเนาะเนาะก็ถือว่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวเ้าสิพาพี่น้องมา เบ่งน้ากันเลยเนาะ่าหัวเท่าของซาบวัวสิเป็นรูปหลังแบบใดพี่น้องเลขแปดเลขเกากวากันไปเด้อพี่น้องเพราะว่าหัวเท่าของซาบัวนี่มันมันอาจสีบริเวณหัวสมบูรณ์เหมือนกับหัวชเท่าที่เพิ่นปลูกทั่ว,วๆไปเนาะอนี่ยบละพี่น้องเดี๋ยวหายีหายเบ่งน้ากันเนาะพี่นอ้องราวะขาปลูกในทุงเนาะพี่น้องขาบริเวณปลูกในแบบว่าเอ้ในในแแลงแบบว่าเป็นพื้นดินเลยเนาะพี่น้องอันนี้ข้าปลูกในทุงมันกะสีม่ความแตกต่างกันอยู่เนาะพี่น้อง เอื้นซื้อเอเลขกพอดีแหละพี่น้องช่วงนี้มเนาะเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นเล็กยังเหล็กแปดเหล็กเก่เเาเหล็กสามเลาามลหมล็กสี่กับวากันไปพี่น้องก็สิมีแบบหัวทีสมบูรณ์แน่บสมบูรณ์เน่พี่น้องเนาะตาหักตาหักพี่น้องต่ออ่อโยบาท,ที่นี่ <laughs> พี่น้องเคยเห็นบ่หัวใช้เท่าอีกยังที่สิเป็นแบบนี้บบบนี้มันยังเนาะบาสท,ที่นี่ แล้วแต่พี่หน่องสิอันพิจารณาแล้วแต่สีแนมเ็นเดอพี่น้องเนาะนี่เนาะกระแนวห้าปลูกแบบว่าแบบฟื้นธรรมชาตินอกพี่หน้องเนาะบอกง่ายๆนี่แหละก็คือห้าฟื้นธรรมชาติอยู่เพราะว่าข้าปลูกในทุงพี่น่องปลูกในทุงแลวก็สถานที่ที่ข้าปลูกก็คือเป็นดาดฟ้าพี่หน้องเห็นบอก พูดโพบักม่วงบักแตงบักบัวบักตะลอนๆๆๆพี่น้องก็สิได้ซ่ำนี้ล่ะพี่น้องประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเฮาปล่อยไว้อีกก็สิใหญ่อีกอยู่พี่น้องใหญ่อีกอยู่เนาะมันก็สิมีทั้งแบบว่าหัวใหญ่หัวน้อยอันปนเปกันไปพี่น้องนี่เนาะสาวบวกก็อยากมาถายสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะบางทีการที่เฮาปลูกใสุ่งเฮาก็ได้กินคือกันพี่น้องแต่ว่าเฮาอาจสิแบบว่าบ่ได้กินในลักษณะที่แบบว่าสวยงามพี่น้อง นี่หัวนี่พี่น้องไก็นใหญ่ใส่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็นล,ลูปหลังอ่ะสิปแปลกแน่จักหน่อยละพี่น้องอเป็นตะแพงค่ะกันหัวเช่าเสาบัวพี่น้องเห็ดตอ,ออ้อยอยู่โคดค้งงองเหี้ยวพี่น้องเอ้ยบาดท,ที่นี่เนาะเสี่ยนหวยห,ห้าวานไดยบาดท,ที่นี่ อพี่น้งปกติแหล้ห้องตองปลูกในดินที่แบบว่าไปดินดินกระล่วนนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่ามันต้องแบบว่าดินต้องเป็นดินที่แบบว่า เพียงพอต่อไอ้ไอ้ข้อมต้องการของเขานำแหละเนาะพี่น้องอันนี้ของซาบัวปลูกใส่ถุงมันก็มันก็สิได้ซ้ำหนีแหละพี่น้องเนาะเห็นบอกพี่น้องเป็นเหล็กอย่างงกับโบกุบาที่นี่ทั้งโขดทั้งโง่พี่น้องเอ้ยจังวะเบิ้งเอาเนาะพี่น้องเบื้อง อยากหัวพี่น้องเบึงไปเบึงมากกะไปตาอันอันไปตาจีดูเนาะพี่น้องไปตาอ่าตัวนันหัวใช้เถาซาบัวพี่น้องุดเตะอยากใหญุ่ดเตะอยากงามพี่น้องแต่ว่ามันมันดินมันมีแต่ซ้ำหนีพี่น้องมันมันหมดลงไปอีกบุไดแล้วนะวุมไม้เนาะเพราะว่ามันอยู่ในทงอันนี้พี่น้องอยู่ในทงใส่หนีเนาะใส่แปหนิ่วหนละพี่น้องแต่ว่ามันกะเป็นยังคือว่าดินยังหน่อยอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ยังคือว่าโอเคเนาะมันก็ยังเป็นหัวให้หฮาได้กินอยู่พี่น้อง ตาหากักผอมพี่น้องเออโอ้ยเห็นแล้วก็อยากหัวพี่น้องอ้อแล้ววะห้ามันกลายโลหนึ่งแล้วมั้งอันเอาใบมันได้ก็ต้องเอาอ้อยหรอะเออต้องออกดีเนาะซะบวกกับบริ่ปลูกร้ายดอกพี่น้องปลูกย่างละเล็กย่างละหน่อยคือเบาขนาดนล้พี่น้องเนาะปลูกเสริมกันไป ให้มันมีหลากหลายพี่น้องให้มันเบิ่งมีหลากหลายเนาะในลาพี่น้องเนาะกับสำหรับมือน,นีเนาะกับโบมียังไรผ้าพีผ้าหนองมาเบิ่งหัวชเถ่าหรือว่ามาอัปเดตหัวชเช่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะกับสำหรับคลิปนี้เท่ากับคงสีได้ขอจบไโค้จบทสมนีสะกอนเนาะเดี๋ยวจังพอๆกันในมือต่อๆไปเนาะจังไรสาวบวกกับขอบุญขอบคุณเนาะพี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวบวตลอดมาเนาะผิดพลาดประกันไรสาวบวกกับขอโทษขออภัยเนาะ อพอๆกันในโอกาสต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพีลาหน่องไปก่อนสบายดี